สวัสดีครับ ในฐานะบุคลากรทางการแพทย์ เราทุกคนต่างก็จัดการกับข้อมูลคนไข้กันอยู่ทุกวัน แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เราจะปกป้องข้อมูลเหล่านั้น ให้ถูกต้องตามกฎหมาย PDPA ได้อย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบชัดๆ และนำไปใช้ได้จริงกันครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาจริง ๆ อย่างข้อมูลคนไข้เกิดรั่วไหล ใครกันแน่ที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบ เป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับในยุคดิจิตอลแบบนี้ จริง ๆ แล้วคำตอบมันชัดเจนมากเลยนะครับ อยู่ในกฎหมาย PDPA นี่เอง ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ได้วางกรอบความรับผิดชอบเอาไว้แบบชัดเจน เราก็ต้องบอกว่าเข้มงวดกว่าที่เคยเป็นมาเยอะเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าในทางปฏิบัติแล้วมันหมายความว่ายังไง เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้เนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่า ข้อมูลแบบไหนกันแน่ ที่เข้าข่ายว่าต้องได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายฉบับนี้ โอเค นี่คือนิยามพื้นฐานที่สุดเลยนะครับคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลก็คือข้อมูลอะไรก็ได้ที่สามารถใช้ระบุตัวตนของคนคนนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่ หรือแม้กระทั่งรูปถ่ายที่ติดอยู่บนแฟ้มประวัติคนไข้เนี่ยใช้หมดเลยครับ ทีนี้ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือกฎหมาย PDPA เนี่ยเขาได้แบ่งข้อมูลออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ครับ ทางซ้ายคือข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไป อย่างเช่นชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ ส่วนทางขวาเนี่ยโอ้โห เป็นข้อมูลที่อ่อนไหวเป็นพิเศษเลย ซึ่งต้องบอกว่าต้องการการป้องกันในระดับที่สูงกว่ามากๆ แบบเทียบกันไม่ได้เลยครับ และนี่แหละครับ คือประเด็นหลักสำหรับพวกเราในวงการสาธารณสุขเลย ข้อมูลสุขภาพ ประวัติการรักษา ผลตรวจต่างๆ ทุกอย่างเลยครับ ทั้งหมดเนี้ยแหละครับ คือข้อมูลที่อ่อนไหวทั้งสิ้น ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราต้องระมัดระวังแบบสุดๆเลย เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าข้อมูลแบบไหนที่ต้องปกป้องคำถามต่อไปก็คือ แล้วใครล่ะ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบข้อมูลพวกนี้ บทบาทแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือ ผู้ควบคุมข้อมูล หรือที่เรียกว่า Data Controller ซึ่งถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ตัวองค์กรของเรานั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือคลินิก ที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะเก็บข้อมูลคนไข้ไปทำไม และจะใช้อย่างไร ส่วนอีกบทบาทหนึ่งก็คือ ผู้ประมวลผลข้อมูล หรือ Data Processor คนนี้จะต่างออกไปครับ คือเป็นคนหรือบริษัทที่ทำงานกับข้อมูลตามคำสั่งของเราเท่านั้น ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจอะไรเองเลย สไลด์นี้ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูนะครับ โรงพยาบาลหรือคลินิกของเราเนี่ยคือ Data Controller ส่วน partner ของเราอย่างห้องแลบข้างนอก หรือบริษัทคลาวด์ที่เราใช้เก็บข้อมูลพวกนี้ทั้งหมด คือ Data Processor ที่ต้องทำตามข้อตกลงกับเราเป๊ะๆครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วพวกเราล่ะ พนักงาน บุคลากรอย่างเราเราอยู่ตรงไหน คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ทั้ง controller หรือ processor โดยตรงนะครับ แต่เรานี่แหละครับคือคนสำคัญที่สุดในกระบวนการทั้งหมดเลย เราเป็นเหมือนด่านหน้าสุดที่ต้องปฏิบัติตามนโยบายขององค์กร เพื่อให้การคุ้มครองข้อมูลมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ โอเคครับ งั้นเรามาดูกันต่อเลยว่าในการทำงานทุกๆวันของเราเนี่ย เราจะจัดการกับข้อมูลคนไข้ยังไง ให้มันถูกต้อง ให้มันเป๊ะตามกฎหมาย จำง่ายๆเลยครับ มันมีหัวใจอยู่ 4 ข้อหลักๆ ในการจัดการข้อมูล ข้อแรก data minimization หรือก็คือเก็บเท่าที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้น ข้อ 2 purpose limitation คือใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราแจ้งคนไข้ไว้เท่านั้น ข้อ 3 integrity and confidentiality อันนี้ตรงตัวเลยคือต้องดูแลข้อมูลให้ถูกต้องเสมอ และที่สำคัญคือต้องปลอดภัย ห้ามให้ใครที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงได้เด็ดขาด และสุดท้าย storage limitation ก็คือต้องมีกำหนดเวลาจัดเก็บที่ชัดเจน พอหมดความจำเป็นแล้วเนี่ยก็ต้องลบทิ้ง หรือทำลายอย่างถูกวิธีด้วยครับ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองดูตัวอย่างนี้ อย่างหลักการจำกัดวัตถุประสงค์เนี่ย สมมุติเราเก็บเบอร์โทรคนไข้ไว้เพื่อแจ้งเตือนนัดหมาย เราจะเอาเบอร์นั้นไปใช้ส่งโปรโมชั่นคลินิกเสริมความงามที่ไม่ได้เกี่ยวกับการรักษาของเขาเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ให้ความยินยอมไว้อย่างชัดเจน แล้วถ้ามันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาล่ะครับ สมมติว่ามีข้อมูลรั่วไหล เราต้องทำยังไงกันบ้าง คำว่าการละเมิดข้อมูลเนี่ยต้องบอกว่ามันกว้างกว่าที่เราคิดนะครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่การโดนแฮกเกอร์โจมตีอย่างเดียว แต่มันรวมถึงทุกเหตุการณ์เลยที่ทำให้ข้อมูลที่เป็นความลับ มันรั่วไหลออกไป หรือข้อมูลมันผิดเพี้ยนไป หรือแม้กระทั่งข้อมูลมันใช้งานไม่ได้ อย่างเช่น เผลอส่งอีเมลผลตรวจผิดคน หรือแค่ทำแฟ้มประวัติคนไข้หาย แค่นี้ก็ถือเป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลแล้วนะครับ และพอเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ คือเส้นเวลานี้เรามีเวลาแค่ 72 ชั่วโมงเท่านั้น ในการแจ้งเรื่องไปที่หน่วยงานภาครัฐที่กำกับดูแล ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นเวลาที่สั้นมากๆ ดังนั้นกระบวนการภายในของเราต้องพร้อมรับมืออยู่เสมอครับ นอกเหนือจากเรื่องการรับมือเหตุรั่วไหลแล้วเนี่ย กฎหมายยังให้สิทธิกับตัวคนไข้ด้วยนะครับ นั่นก็คือสิทธิในการขอลบข้อมูลของตัวเอง หรือที่เรียกว่า right to erasure ซึ่งก็คือเมื่อข้อมูลนั้นๆ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ตามกฎหมายแล้ว คนไข้ก็มีสิทธิ์มาขอให้เราลบได้ครับ เอาละครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจกันอีกครั้งนะครับ ข้อแรก ข้อมูลสุขภาพของคนไข้แทบทั้งหมด คือข้อมูลที่อ่อนไหวตามกฎหมาย ต้องดูแลเป็นพิเศษ ข้อ 2 โรงพยาบาลคือผู้รับผิดชอบหลักก็จริง แต่พวกเราทุกคนนี่แหละครับ คือด่านหน้าในการปกป้องข้อมูล ข้อ 3 ยึดหลักการ 4 ข้อให้มั่น เก็บให้น้อย ใช้ให้ตรงจุด และรักษาให้ปลอดภัยที่สุด และสุดท้ายจำกฎ 72 ชั่วโมงให้ดี เพราะมันสำคัญมาก ๆ เวลามีเหตุละเมิดเกิดขึ้นครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้เรากลับไปคิดทบทวนกันนะคะว่า ทุกวันนี้เนี่ยข้อมูลของคนไข้ที่อยู่ในมือเรา มันปลอดภัยดีพอแล้วหรือยัง เพราะว่าความปลอดภัยของข้อมูลมันก็คือส่วนหนึ่งของความไว้วางใจที่ผู้ป่วยมอบให้กับเรานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ